สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาดูต้นผักในสวนหลังบ้านที่เราเพาะไว้นะคะกำลังขึ้นสวยงามเนาะเราก็จะมาถ่ายอัปเดตเรื่อยๆ ยังมาถ่ายไว้เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือผักกวางตุ้งเราเพาะสองสามวันก่อนเนาะเพาะแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเราใส่ถาดแล้วใส่ฝาปิดนะคะ อันนี้ขึ้นตั้งหลายต้นเนาะ ให้เขาโตกว่านี้อีก สักแดดออกเนาะ อาทิตย์หน้าพอดี เราจะเอาแยกใส่กระถางนะคะ อันนี้คือผักกาดหิน ผักกาดหินเราไม่เท่าไหร่ เพราะว่าผักกาดหินเราเยอะมาก ขึ้นง่ายยังไงก็ได้นะ แต่กวางตุ้งเนี่ย ปีนี้จะลองใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดแล้วก็แขวน แต่ต้องเปลี่ยนกระถางนี้ข้างบนเนาะมาใส่ผักกวางตุ้ง อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลย ดูนี่ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวว่างๆเรามาเอาออกเนาะมาเอากระถางพวกนี้ออกแล้วก็เตรียมใส่ผักกวางตุ้งนะคะ ให้เขาแขวนเขาห้อยไว้ ผักกวางตุ้งเราก็ได้เป็นร้อยต้นเหมือนกันนะคะ ใครว่างๆเข้ามาชมสวนหลังบ้าน ทำไปเรื่อยๆนะคะทำเท่าแรงเราทำได้เนาะเราไม่เร่งนะคะ เราไม่เร่งไงถาดผักเรา ถาดผักเรายาวเหยียดเลย ใครที่ชอบชีวิตบ้านๆใครที่ชอบชีวิต แบบไทยบ้านนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่แบบในไทยนะคะ เราอยู่ที่อังกฤษใครชอบแบบว่า ชีวิตเรียบง่าย slow life ใช้เหมือนไทยนะคะ ที่อังกฤษก็คล้ายๆเนาะจะแตกต่างก็ที่สภาพอากาศนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยน เขาให้ดูเรายังไม่ได้ย้ายกระถางไม่ได้เอาออกนะ เดี๋ยวเราต้องเอาเขาออก เอาเขาออกไปไว้แล้วก็ เดี๋ยวมาทำ ใส่ต้นกวางตุ้งปีนี้จะใส่กวางตุ้งนะคะ จะมีกวางตุ้งดอกกับกวางตุ้งใบ อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอกและกวางตุ้งใบเรา เราเพิ่งเพาะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ กวางตุ้งใบเรา จะเป็นยังไง อันนี้ก็เพาะวันก่อนเหมือนกันนี่ยังไม่ออกแล้วไม่งอกเลย แต่นี่เป็นกวางตุ้งใบนะคะ อุ้ยเริ่มแตกแล้ว สองสามวันก็เริ่มแตกแล้วนะคะ อันนี้เราปล่อยให้เขาช้านิดนึง ถ้าอยู่ข้างในบ้านที่เราใส่ ที่เราใส่ในฮีทเขาจะมีที่เสียบอุ่นนะคะ อุ่นข้างล่าง อุ่นข้างล่างถาด เขาจะขึ้นเร็ว อันนี้เราลองเพาะธรรมชาติ อันนี้กวางตุ้งใบก็ขึ้นช้าหน่อย เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาไล่เลี่ยกันก็กินไม่ทันละ อันนี้เป็น อันนี้ก็เริ่มบวมแล้ว อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ สลัดหาซื้อง่าย เราก็เพาะเล่นๆเนาะ อันนี้ไม่เข้าไปดู อันนี้เห็นแวบๆไม่เข้าไปดูนะ เพราะว่าอันนี้คือ อันนี้คือต้นหอมหัวใหญ่ เราโบกกินใบนะคะ ไม่เข้าไปดู อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นคะน้าที่สวนเราก็เริ่มจะแตกแล้วเนาะ อ้าว ดูเหมือนมีทากไหมเนี่ย ดูหยดเนี่ย ดูหยดเนี่ย หยดหยดอ๋อหยดน้ำหยดผิดเนี่ย หยดเนี่ย หยดกำลังหยดใส่ เหมือนมีเมือกทาก หรือว่าทากเข้าได้วะ ต้องคอยสังเกตแล้วนะคะ ถ้าทากเข้าได้นี่เสร็จเราเลย หรือว่าทากอยู่ข้างล่าง ดูมันมีเมือกทากนะ เพราะว่าเขาจะแอบแอบดูอยู่ อันนี้ต้องคอยมาดูตอนเขาโตอีกหน่อยนึง ทากเผลอไม่ได้นะคะ ทาก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำสวนก็คือทากนะคะ ทากนี่อันตรายที่สุดเลย เดี๋ยวต้องไม่ฉีดน้ำมันเนี่ย เดี๋ยววันหลังค่อยฉีด ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ปีที่แล้วขึ้นดีดีต้นเนี้ย ไอไออะไรนะ ป่วยเล้ง ไม่ใช่อะไรนะ ถ้าเรียกไม่ผิดเนาะ ป่วยเล้ง ผักขม ผักขม ผักขมจีน Spanish Chinese ก็คือผักขมจีนเนาะ เรียกเป็น Spanish เรียกเป็นผักขม ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย โอ้ย ภาษาจีน ผักป่วยเล้งอะไร เราอยู่กับคนจีนเราก็ไม่รู้ แต่เราเรียกป่วยเล้ง ถ้าเราไม่ผิดจำไม่ผิดนะ มันจะมีป่วยเล้งที่เป็นต้นเล็กต้นใหญ่ๆ วันนี้ก็พาเลาะเลาะอยู่แถวนี้นะคะ เราให้ดูเนาะที่เป็น เราให้ดูที่เป็นกวางตุ้งใบ กวางตุ้งดอก ผักชีอยู่ข้างนอก ขอดูท่าทางหน่อย ยังไม่ขึ้นที่ข้างในขึ้น ข้างในขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเป็นราก รากใหญ่ รากงอกแล้ว มีหอมเราแตก หอมนี่ก็ทน หอม เขาเรียกอะไรวะ เวล เวลสักอย่าง เวล วายเวล หรืออะไรสักอย่าง ต้นนี้กินดี แล้วต้นนี้ทนแดด แล้วก็กินดี อันนี้เขาบอกหอมพันปี หอมพันปี หอมอิตาลีที่เราเห็นที่เขาปลูกเอามาตายเรียบ เราไม่ไหวแล้ว เราจะปลูกแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไวเวลดีกว่า ทดลองแล้วโอเคที่สุดสำหรับสวนเรา เราไม่ตามสวนคนอื่นแล้วเนาะ อันนี้เป็นผักแว่นแก้ว วันนั้นรดน้ำอยู่แห้งอีกละ แห้งเร็วๆแปลกมากเลย แว่นแก้วเราอุตส่าห์ให้ชุ่มชื่นนะ เราเลี้ยงให้ชุ่มชื่น แห้งอีกละ แป๊บเดียวก็แห้งนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ตากแดดนี่ เอาไว้ตากฝนดิ แต่อย่างอื่นไม่ให้ลงน้ำนะคะ ถ้าลงน้ำแล้วเขาจะเป็นราน้ำค้าง คะน้า คะน้าก็เริ่มแห้งแล้วดูสิ เรายังไม่อยากรดน้ำเลย ให้ฝนมันหายตกก่อน สองสามวันเนี่ย ต้องเลือกวันรดน้ำด้วยนะ เพราะไม่งั้นเป็นราน้ำค้างหมดเลย นี่เขียวนะคะ เขียวเขียว เขียวเขียวที่เราให้ดูวันก่อนเนาะ เขาจะเป็นเหลืองเหลือง แต่มันเวลาถ่ายภาพไปมันไม่ชัดเหมือนที่เราอยู่เราเห็นกับตาเรา เห็นกับตาเรานี่เขียวนะคะ เขียวอีเลย โอ้นี่ดอกนี่นี่นี่เขียวแดงเดี๋ยวก็เขียวอีเลย เมื่อก่อนเราเห็นนะเราถ่ายก็เป็นแบบเนี้ย แต่ความจริงตอนที่เรายังไม่ใส่ปุ๋ยยังไม่เปลี่ยนกระถางดำเนาะเขาจะเป็นเหลืองๆ อันนี้เห็นไหมเป็นรา เป็นเพี้ย เพี้ยไหมเพี้ยไหมอะไรของเขาเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยไป เขาอยากตายก็ให้เขาตายไปเพราะว่ามันเยอะแยะ แต่ว่าเอาใหม่อาจจะไม่ตาย เพี้ยมันลง ไม่อยากฉีดยา อันนี้เราจะทดลองนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงกินใบเดี๋ยว ให้มันขึ้นมาได้สักเนี่ย ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยลงอีก เราจะเร่ง เราจะลองเร่งให้ต้นเขาใหญ่นะ เพราะว่าเราเคยทำต้นเขาใหญ่เท่าข้อมือเด็กเลยนะคะ ข้อมือเราก็ใหญ่เนาะ แต่เขาใหญ่กับเท่าข้อมือเด็กอะเด็กประมาณสามขวบอะข้อมือเด็ก แขนเด็กสามขวบใหญ่ขนาดไหนนะต้นเนี่ย ต้นคะน้าเนี่ยใหญ่ขนาดนั้นนะ ปีที่แล้วเราทำละ ปีนี้เราจะลองอีกนะคะ เดี๋ยวเราว่าเร่งให้ดู ตอนนี้เรามาดูคร่าวๆ เรามาดูเรื่อยๆ เรามาชมสวน โอ้หยิบผิด หยิบผิด หยิบผิด ใช้มือหยิบผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปล้างมือ น้ำที่เขา น้ำที่โดนกันกันนะ น้ำความร้อนที่เขาร้อนเขาอบไว้เนาะ พอเรามาเราระบายเขา เรามาปิดใหม่ ต้องปิดประจำ ต้องช่วงนี้ต้องปิดนะคะ ทั้งราทั้งความหนาว นี่ก็ต้องปิดเรื่อยๆ ห้ามลืม ถ้าลืมเมื่อไหร่โชคดีนะคะ ไม่ได้กินนะ ทั้งทาก ถ้าลืมเมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน เพราะจะทั้งทากแล้วก็ ทั้งทากทั้ง ราน้ำค้าง นี่ให้ดูนะคะ คลิปสั้นๆ วันนี้ตั้งใจแค่มาดู ไอ้ที่ของงอกนี่แหละ ไอ้ ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งดอกกับกวางตุ้งใบ อ้าวผักชีลาวยังมีมีว่าวีแววว่าจะขึ้นนะคะผักชีลาวผักชีลาวนิ่งๆพริกเราก็ยังปกติดีนะ นี่ลืมนะต้นอะไร โอ้ยแตงแตงก็ยังไม่ขึ้นนะคะแตง ยังนิ่งอยู่ไม่เป็นไรปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ยังไม่เอาออกเลยเดี๋ยวให้หายลมก่อนแล้วจะเอาใบเอาต้นนี้เขาออกนะคะ ชอบมากเลยอะ เดี๋ยวหายลมก่อนแล้วเราจะเอาต้นกล้วยเราออกไปเยี่ยมชมความหนาวข้างนอก ต้นกล้วยปลูกห้าหกปีแล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ ขายได้ทุนคืนแล้วล่ะ อันนี้ Bucket Fire บ้านเรายังสวยงามดี Bucket Fire บ้านเรายังสวยงามดีนะจ๊ะ รอให้เขาตั้งตัวได้ก่อนแล้วค่อยเอาฝาเขาออก อันนี้มีแต่ Bucket Fire นะคะ Bucket Fire มะเขือเทศแฟน มันอยากปลูกอะไรก็ซื้อไปไปไปแล้วไม่มีอะไรซื้อก็ซื้อไปงั้นแหละ ชอบพาเข้าไปในการ์เด้นพาไปที่เขาขาย เขาขายพันธุ์พืชที่ขายเนาะว่าไม่ต้องเพาะเอง พอไปเจอเขาก็เลย ซื้อไม่มีอะไรซื้อมีแต่มะเขือเทศ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็น เราไม่แน่ใจว่าเป็น องุ่นที่เราซื้อหรือเปล่านะสามต้นนี้ดูอันนี้กำลังขึ้นนะเรามาจองเรามาเล็งแต่อันนี้เนี่ยเนี่ยกำลังขึ้น ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่เม็ดมันใช่นะ เราก็จะเอาไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ลูกลีลีใหญ่ๆเป็นพันธุ์ลูกลีลีใหญ่ๆอันนี้ก็ถ้าใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเลี้ยงไว้ แต่เขาขึ้นเราก็รู้เองนะคะ เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆ อันนี้เพาะข้ามปีเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่แค่ปีเดียวเหมือนเหมือนเหมือนกระเทียมที่เราว่าโหเพาะข้ามปีใครที่ตัดติดตามคลิปเรานะคะอันนี้เพาะข้ามสองปีเลย ปีก่อนเอามาใส่ไม่ขึ้นไม่อะไรปีที่แล้วเอามาใส่กระถางเหลืองไว้ ปีนี้ แต่เข้าสปริงปีนี้ถึงเห็นว่าเนี่ยงอกเนี้ยแล้วแต่เรายังไม่แน่ใจนะแต่เรามั่นใจเพราะว่าเราใส่ในกระถางนี้แล้วก็เสียบอันนี้ไว้ ว่าเป็นองุ่นที่เราซื้อมา แต่ทำไมแปลกใจจังเลยมันขึ้นช้าแล้วมันแบบมันไม่ชัวร์น่ะ แต่ถ้ามันงอกออกไปแล้วจะรู้แต่ถ้าเขาขึ้นแล้วเขาจะติดแบบนี้เขาจะรอดนะคะเพราะว่าเขาทนมาทุก เอออันเนี้ยเข้า สปริงที่สามแล้วเนาะ สปริงที่สามนะคะเพาะกันข้ามสองปีเลยนะปีที่แล้วเราใส่กระถางนี้ใส่ยังไงก็ไม่ขึ้น แปลกทำไมต้องอมดินอมอะไรความชื้นอะไรขนาดไหนไม่ขึ้นนะคะปีที่แล้วทั้งปีไม่ขึ้นจนขวบหน้าหนาวมาปีนี้เราก็เลยไม่เก็บเราคิดว่าเขาไม่ขึ้นนึกว่าเม็ดเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยเม็ดเขาที่เห็นนะคะเนี่ยยังเห็นเม็ดเม็ดอยู่นะคะ จะเป็นองุ่นองุ่น ว่าเราเรียกองุ่นอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นองุ่นที่ลูกใหญ่ๆลีลีองุ่นแม่มดคล้ายๆองุ่นแม่มดนะคะไม่รู้เรียกแม่มดหรือเปล่านะ เนี่ย สีดำใหญ่ ใหญ่ๆยาวๆที่เป็นของแม่มดนะเนี่ย เม็ดมันมันเหลืออยู่สี่ห้าเม็ดเนาะเราซื้อเราซื้อเขามาได้ประมาณไม่ถึงสิบเม็ดอะแปดเม็ดอะแต่มันหายไปอีกส่วนหนึ่ง เนี่ย เราก็เลย มันมีแค่ที่เราใส่อันนี้ไว้ เราก็เลยเอาไปเดินเอาไปไว้ข้างนอก แต่เรายังไม่ได้เอาใบไม้นี้ออกเนาะ เราก็เลยไม่มั่นใจว่ามันใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่ทำไมเราใส่เสียบเสียบไว้มันขึ้นอย่างที่เราเสียบ เพราะเราไม่เอาแล้วปีเพราะมันปีที่สองแล้วไง ปีที่ที่ปีหนาวที่ผ่านมาน่ะ ก่อนจะหนาวอ่ะมันเป็นปีที่สองเนาะฤดูเพาะปลูกของ summer ที่สองแล้วเขาไม่ขึ้นนะเราก็เลยไปวางไว้ เอาไว้ข้างนอกให้ฝนมันร่วงใส่อะไรอย่างเงี้ย เรากะจะทิ้งแล้วนะแต่พอมาเนี่ยเริ่มสปริงเขาเริ่มงอก เหมือนกับว่าผ่านไปสอง summer อันเนี้ย summer ที่สามเขาขึ้น ไม่ใช่เพาะแค่ข้ามปีข้ามสองปีเลยนะคะ บางพันธุ์ บางพันธุ์ก็แบบโหคนที่ปลูกผักพอเรามาทำจริงๆเนาะเราถึงรู้ว่าเออมันก็ลำบากเหมือนกันนะ ต้องใส่ใจต้องดูแลต้องแบบ ต้อง สุดๆเหมือนกันอะ อันนี้เรา มาดูต่อพริก Bucket Fire ทั้งหมด เปิดระบายอากาศเขาหน่อยนึงดูอันนี้ อันนี้เอาน้ำทิ้งอยู่ดิ นี่อันนี้ต้นใหญ่อันนี้ อันนี้เป็น Bucket Fire กับอันนี้เป็น เป็นพริกไทยนะคะ เป็นพริกไทย แต่ไม่รู้พันธุ์อะไร เป็นสีเป็นพริกไทยนี่แหละ พริกเผ็ดเผ็ดไทยมันพริกเป็นพริกเอ่อ ฝรั่งเขาชอบเรียกว่าพริกขี้หนูอะ พริกขี้หนูหรือ bird eye อะฝรั่งชอบเรียกแบบนี้แต่ไม่รู้พันธุ์ไหนนะ มันเป็นฝะเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้สีถุงสีม่วงๆ Bucket Fire สองอันนี้ใส่เสียบไม้ไว้ เพราะว่ามันมีที่มีมีหลุมสองหลุมที่ว่างในถาดนี้ไปใส่ไว้ แต่อันนี้เป็น ที่เอามาพริกไร่ทิพย์ ไร่ทิพย์ bird eye นี่ออกแล้ว แต่ไม่รู้จะรอดไปถึงไหนนะคะที่ต้นใหญ่มาก แต่ Bucket Fire ในสวนเราก็จะประมาณนี้ทั้งหมด ประมาณนี้ทั้งหมด Bucket Fire เรา ลุ้นลุ้น Bucket Fire มีกระถางนี้ กระถางนี้สูงสุด โดนท่ากิน ก็ประมาณนี้นะคะ ยังยังไม่เร่งเนาะเพราะว่าเร่งไม่ได้ อันนี้คือไม่ต้องเร่งเนาะปุ๋ยอะไรพอเค็มพอละ ปุ๋ยอาหารอะไรเขาพอ ถ้าเร่งไปกว่านี้คือตาย แต่ที่รอตอนนี้คือแดด แสงไฟก็ช่วยไม่ได้นะคะ แสงไฟก็ไม่ไม่สู้แดดเราเคยแล้ว ปีก่อนเราทั้งปีเลย แสงไฟก็ช่วยไม่ได้เยอะเท่าแดด อันนี้คือแดดจริงๆ รอแดดอย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ มาดูทั้งพริก มาดูทั้ง กวางตุ้งใจจริงอยากให้ดูกวางตุ้งเนาะ เราก็เลย ดูรวมๆไปเลย ว่างๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะจบคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรา ขอบคุณทุกช่อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ